เราจะมาวิเคราะห์กันว่าความเก่งของเครทอสในวัยหนุ่มกับวัยผู้ใหญ่นั้นมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างและใครเก่งกว่ากันครับ สวัสดีครับอยู่กับ Awesome ที วี เช่นเคยแล้วก็เข้ามาสู่ช่วงรายการที่เพื่อนรอคอยกันนะครับนั่นก็คือช่วงใครเจ๋งกว่าอีกครั้งหนึ่งนะฮะหรือว่าใครเป็นเทพที่แข็งแกร่งกว่านะครับระหว่างเครทอสในวัยหนุ่มนะครับผีแห่งสปาร์ตาที่ถูกเทพเจ้ากรีกหักหลังนะครับความโกรธของเขาครอบงำตัวเขาจนกลายเป็นแรงผลักดันในการทำลายล้างเทพเจ้ากรีกและก็โอลิมปัสนะครับแล้วก็พ่อของตัวเองครับอย่างซุสนั่นเองนะฮะ รวมไปถึงเครทอสในภาค God of War ภาค สองพันสิบแปด กับภาค Ragnarok นะครับที่เป็นเทพเจ้าที่หาเหตุผลในการใช้ชีวิตรักลูกตัวเองแล้วก็หลบอยู่ในบ้านเพื่อปกป้องลูกชายของตนเองอาทริอัสแล้วก็ต้องการที่จะเติมเต็มเป้าหมายของภรรยาของตนเองให้เป็นจริงนะครับเราจะมาดูกันว่าความเก่งของทั้งสองคนมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างโดยมีการเปรียบเทียบด้วยกันอยู่ประมาณห้าส่วนครับได้แก่พละกำลังอาวุธอารมณ์ประสบการณ์การต่อสู้แล้วก็ความฉลาดนะครับแต่ต้องมาเล่ากันก่อนว่าทำไมเครทอสถึงใช้พลังของกรีกไม่ได้นะครับเครทอสเคยเล่าให้ฟังกับมิเมียว่าพลังที่เขาเคยใช้มาทั้งหมดเนี่ยได้หายไปแล้วนะครับเนื่องจากว่าเครทอสเคยใช้พลังของกรีกได้แต่ว่าพอมาอยู่ในดินแดนนอร์สเนี่ยดูเหมือนว่าพลังของเขาเนี่ยไม่สามารถเรียกกลับมาใช้งานได้เหลือแค่ว่า Blade of the Chaos เท่านั้นนะครับที่เขายังสามารถพกมาติดตัวได้นั่นเองนะฮะเพราะใน God of War ภาคที่สามเนี่ยเครทอสได้ปลดปล่อยพลังทั้งหมดออกไปสู่ร่างกายแล้วนะครับรวมไปถึงอาวุธด้วยครับและทำให้นั่นก็เป็นเหตุผลที่เขาไม่สามารถใช้พลังของโอลิมเปียนในดินแดนของนอร์สได้อีกต่อไปนะครับแล้วก็เข้ามาสู่ช่วงใครเจ๋งกว่านะครับเราจะมาดูกันว่าพละกำลังของเครทอสในวัยหนุ่มกับวัยผู้ใหญ่นั้นมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับต้องยอมรับว่าเครทอสในวัยหนุ่มเนี่ยมีพลังที่แข็งแกร่งกว่าเนื่องจากว่าเครทอสเนี่ยสามารถซึมซับพลังของเทพกรีกมาใช้เป็นพลังของตัวเองได้ครับรวมไปถึงตัวเครทอสเนี่ยเป็นทั้งครึ่งเทพด้วยเขานั้นได้มีการต่อสู้กับเหล่าสัตว์ประหลาดอย่างไฮดราอย่างโคลอสซัสนะครับในเกม God of War ภาคที่หนึ่งภาคที่สองแล้วก็ภาคที่สามเนี่ยเขาสามารถต่อกรกับโครนอสแล้วก็เหล่าเทพโพไซดอนได้ด้วยนะครับรวมไปถึงเขาเนี่ยยังสามารถต่อกรกับซุสได้อย่างสูสีนะครับเนื่องจากว่าเขามีพลังแห่งความหวังอยู่ในร่างกายครับแล้วก็พลังที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับก็คือพลังอย่าง Spartan Rage นะฮะที่แข็งแกร่งกว่าแล้วก็สามารถทำลายคู่ต่อสู้ได้ทุกรูปแบบนะครับแล้วก็ประสบการณ์ที่เขาสะสมมาในการต่อสู้กับเหล่าเทพแล้วก็ความโกรธของเขาความเกลียดแค้นในตัวเทพของเขาเนี่ยทำให้เครทอสวัยหนุ่มเนี่ยต้องยอมรับว่าเขาโหดจริงๆนะครับแล้วก็ไม่ลังเลที่จะสังหารศัตรูโดยการจัดการภายในครั้งเดียวนั่นเองนะครับผมในขณะเดียวกันเครทอสในวัยผู้ใหญ่นะครับก็ขาดแรงจูงใจในเรื่องของการล้างแค้นไม่มีเรื่องเกี่ยวกับความโกรธแค้นในที่เทพเจ้าได้หักหลังเขาอีกต่อไป ทำให้เขาเนี่ยก็มีการใช้ชีวิตอย่างปกตินะครับแล้วก็ต้องการที่จะปกป้องลูกชายจากภัยอันตรายจากเหล่าทวยเทพเหมือนกันและเขาต้องการที่จะทำตามความเป้าหมายของตนเองครับนั่นก็คือหลังจากที่เขาได้สูญเสียภรรยาของตนเองไปเขาได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับแล้วก็ได้มองเหตุการณ์ต่างๆให้มีเหตุผลมากขึ้นนะครับทำให้เครทอสนั้นก็มีพละกำลังที่น้อยกว่าตอนที่อยู่กรีกนะครับเพราะว่าหลังจากที่เราได้เห็นสเกลของตัวเครทอสในภาคใหม่เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าตัวเขาเนี่ยอาจจะไม่สามารถต่อสู้กับเหล่าไททันหรือว่ายักษ์ได้อีกต่อไปแต่ว่ายังสามารถต่อกรกับเหล่ามังกรได้อยู่นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นอย่างนั้นก็ตามนะครับเราจะเห็นได้ว่าในช่วงของภาคที่สามกับภาคที่เป็น God of War ภาคใหม่เนี่ยเราจะเห็นพละกำลังของเครทอสที่มีความแตกต่างเรื่องสเกลมากๆเลยนะครับน่าจะเป็นเหตุผลที่ว่าเครทอสนั้นอาจจะถูกลบพลังของดินแดนกรีกไปแล้วนะครับแต่ความที่เขาเป็นครึ่งเทพแล้วก็สามารถฮิวร่างกายตัวเองได้เนี่ยมันอาจจะเป็นส่วนที่ทดแทนมานั่นเองนะครับซึ่งทำให้ในฉากของพละกำลังนะครับเราจะต้องยอมรับว่าเครทอสในวัยหนุ่มเนี่ยแข็งแกร่งกว่าครับในเรื่องของอาวุธนะครับเครทอสในวัยหนุ่มเนี่ยจะมีพละกำลังแล้วก็สามารถใช้อาวุธของเหล่าทวยเทพที่เขาได้สังหารมาหลาย ต่อหลายอย่างด้วยกันนะครับแต่ว่าสิ่งที่เขาจะใช้เป็นอาวุธหลักก็คืออย่าง Blade of the Chaos ครับซึ่งเป็นอาวุธที่เขาจะใช้ในการโจมตีในทุกตัวละครเลยนะครับแล้วก็ยังเป็นอาวุธที่ใช้ได้คล่องแคล่วด้วยแล้วก็เป็นอาวุธที่ว่าปิดฉากเทพไว้หลายต่อหลายตัวเลยนั่นเองนะฮะอย่างไรก็ตามในขณะเดียวกันเครทอสในวัยผู้ใหญ่นะครับเขาก็เลือกที่จะหลบซ่อนเจ้า Blade of the Chaos เอาไว้แล้วก็ใช้เจ้าอาวุธตัวนี้นะครับที่เป็นอาวุธที่มีชื่อว่าขวาน Leviathan Axe นะครับของภรรยาอย่างเฟนะครับมาเป็นอาวุธหลักแทนซึ่งมีลักษณะคล้ายๆกับค้อนโยเนียนะครับที่สามารถขว้างและก็สามารถย้อนกลับมาสู่ร่างกายได้การที่เขาจะใช้พลังนี้ได้นะครับผมคิดว่าเขาต้องเรียนรู้พอสมควรเลยแล้วก็เป็นอาวุธที่มีความสามารถที่แตกต่างจากเจ้าตัว Blade of the Chaos มากๆเลยนะครับเนื่องจากว่าเป็นพลังที่เครทอสเนี่ยอาจจะไม่เคยเจอมาก่อนนะครับรวมไปถึงเขายังมีการชำนาญการในการใช้อาวุธอื่นๆอย่างเช่นเจ้าตัวหอกแหวนดาฟเนียนะฮะแล้วก็ยังมีอาวุธอย่าง Blade of the Chaos เองที่มีประสบการณ์ในการใช้งานได้มากขึ้นนะครับทำให้เราได้เห็นว่าตัวเครทอสเนี่ยมีความเชี่ยวชาญในด้านของอาวุธมากกว่าในวัยหนุ่มนะครับต้องยอมรับว่าวัยผู้ใหญ่ของเขานั้นแข็งแกร่งในด้านของอาวุธจริงๆนะครับ นอกจากนี้นะครับในด้านของอารมณ์นะครับชีวิตของเครทอสในวัยหนุ่มเนี่ยเต็มไปด้วยความสับสนนะครับความโกรธได้ครอบงำเขาให้ไปอยู่ในช่วงเวลาที่เขานั้นได้พบกับเทพเจ้ากรีกที่หักหลังซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับทั้งแอริสนะครับเทพเจ้าแห่งสงครามที่หักหลังเขาเขาทำให้ทำให้เครทอสนั้นทุกข์ทรมานจากการที่เขาอาจจะถูกสูญเสียความทรงจำไป และเขาได้เจอกับเหตุการณ์ร้ายๆเกิดขึ้นนะครับ ทั้งการสูญเสียน้องชายตั้งแต่เด็กเป็นทาสรับใช้แอริสนะครับ แล้วก็โดนแอริสหลอกใช้ให้สังหารภรรยาและก็ลูกของตัวเองครับทำให้เขาเนี่ยไม่มีจุดมุ่งหมายในการใช้ชีวิตนะครับ นอกจากว่าเขาจะเป็นปรปักษ์แล้วก็ต้องการที่จะเป็นศัตรูกับเหล่าทวยเทพของกรีกเท่านั้น จึงก่อให้เกิดความเกลียดชังในตัวเขาเสมอมานะครับ รวมไปถึงเทพเจ้าซุสเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเทพเจ้าที่หักหลังเครทอสนะครับ ทำให้เครทอสเนี่ยเกือบจะสิ้นชีวิตไปแล้วนะครับ แต่ว่าก็ได้รับการช่วยเหลือจากไกอาครับ ก็เลยต้องย้อนเวลากลับมาเพื่อที่จะสังหารเจ้าตัวซุสนั่นเองนะฮะ แต่ว่าความโกรธของเขาเนี่ยก็ทำให้อารมณ์ของเขานั้นแปรปรวนแล้วก็แปรเปลี่ยนกลายเป็นว่าตัวเขาเนี่ยมีความโกรธแล้วก็สามารถที่จะทำลายทุกอย่างได้เลยนะครับ ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เราได้เห็นในเกม God of War ภาคที่สามครับ และหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของ Kratos ในเกม God of War ภาค สองพันสิบแปด ครับ ที่เขาได้มีการเปลี่ยนไปนะครับ หลังจากที่ Kratos ได้มาใช้ชีวิตในดินแดนนอร์ทเขาก็แก่ขึ้นนะครับ และเขาก็รู้สึกว่าเขาต้องการหาเหตุผลในการใช้ชีวิตที่ดีขึ้น เพราะว่าความรักที่เฟย์ภรรยาของเขาได้มอบให้เขาเนี่ยทำให้เขาเรียนรู้ที่จะกลายเป็นพ่อคนนะครับ แล้วก็ต้องการที่จะให้เป็นที่พึ่งพาของอาร์เทรียสในวัยเด็กนะครับทำให้เขามีเป้าหมายในการดูแลลูกชายให้ปลอดภัยนะครับ ในขณะเดียวกันเขาก็ต้องการความสงบสุขมากกว่านะครับ ในด้านของอารมณ์เนี่ยผมต้องยอมรับว่าความสุขุมในตัวเครทอสที่เป็นเทพเจ้าที่หลีกเลี่ยงการสังหารเทพแล้วนะครับ แล้วก็ไม่อยากให้มันเกิดหายนะขึ้นอีกเนี่ยนี่อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เครทอสในวัยผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะโดดเด่นกว่านะครับ ประสบการณ์ในการต่อสู้ระหว่างเทพเจ้านะครับในเกม God of War ภาคที่หนึ่งกับภาคที่สามเนี่ยเครทอสในวัยหนุ่มเนี่ยสังหารเทพเจ้ากรีกเกือบทั้งหมดนะครับและเขาก็มีประสบการณ์ที่สะสมมาตั้งแต่เกมภาคที่หนึ่งจนถึงภาคที่สามเลยถึงแม้เขาจะมีการพลาดบ้างนะครับแต่เขาก็เรียนรู้ที่จะไม่ประมาทอีกต่อไปและการต่อสู้ในครั้งต่อไปเนี่ยทำให้เขาเนี่ยเรียนรู้พละกำลังที่สูงมากขึ้นครับแต่ว่าความโกรธความเกลียดเนี่ยทำให้เป็นสิ่งที่ทำให้เขาเนี่ยครอบงำตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้นนะครับแล้วก็ต้องการที่จะมีพันธมิตรครับและเครทอสในวัยหนุ่มเนี่ยไม่ลังเลที่จะสังหารเทพเลยนะฮะซึ่งทำให้เขาเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเทพที่แข็งแกร่งมากๆเลยนะฮะ ในขณะเดียวกันเครทอสในวัยผู้ใหญ่นะครับก็มีประสบการณ์ที่สะสมมาตั้งแต่เทพกรีกแล้วแต่เขาสุขุมแล้วก็เลือกที่จะให้โอกาสเทพฝ่ายตรงข้ามมากขึ้นนะครับเขามีสติมากขึ้นนะครับแล้วก็มีการวางแผนต่างๆในการต่อสู้กับเหล่าเทพแล้วก็เหล่าสัตว์ประหลาดด้วยครับซึ่งเราจะเห็นได้ว่าความโดดเด่นของตัวเครทอสที่มีประสบการณ์ที่มากกว่าในตอนเป็นวัยหนุ่มนะครับสมมติว่าให้ตัวเครทอสที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยก็ค่อนข้างแข็งแกร่งแล้วก็โดดเด่นมากกว่าครับแล้วก็สุดท้ายกับกับความฉลาดนะครับเครทอสในวัยหนุ่มเนี่ยมีความฉลาดที่อาจจะไม่เทียบเท่ากับวัยผู้ใหญ่บ้างเพราะว่าเขาอาจจะหน้ามืดตามัวไปเกี่ยวกับความจริงที่เกิดขึ้นนะครับว่าเขาเป็นคนที่โดนหลอกมาหลายๆเรื่องด้วยกันนะครับในฐานะของผีแห่งสปาร์ตากลายเป็นเครื่องสังหารของเทพเจ้าของซุสนะครับแล้วก็ส่งผลทำให้เขาเนี่ยยังเป็นหนึ่งในเทพที่เหมือนกับว่าจะโดนหลอกอยู่ตลอดนะครับรวมไปถึงตัวที่เป็นคนที่สนิทเขาที่สุดนะครับอย่างอาเทนาเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่เป็นคนที่ดีเท่าไหร่นะครับในขณะเดียวกันเขาได้เรียนรู้ที่จะเป็นคนดีกว่าเดิมในวัยที่เขาเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ เราจะสังเกตได้ว่าในฉากของเทพเจ้าธอร์นะครับ เครทอสปฏิเสธที่จะสังหารธอร์ครับ เพราะว่าเขามองว่าตัวของธอร์ในตอนนี้เนี่ยคล้ายกับตัวของเครทอสในอดีตนะครับที่เป็นทาสรับใช้ของโอดิน แสดงถึงความรู้สึกที่มีความคล้ายคลึงกันออกมาได้ดีมากๆ ซึ่งเครทอสเลือกที่จะปฏิเสธการสังหารใครก็ตามนะครับ โดยเฉพาะเขาให้โอกาสที่สองเสมอนะครับ โดยสรุปแล้วผมคิดว่าความเจ๋งของตัวเครทอสในวัยผู้ใหญ่ของเกม God of War ภาค สองพันสิบแปด กับภาค Ragnarok นะครับ ผมคิดว่าความที่เครทอสมีเหตุผลมากขึ้น อายุที่มากขึ้น ประสบการณ์สอนให้เครทอสกลายเป็นคนที่มองอดีตว่าเป็นสิ่งที่ผิดพลาด จนตนเองก็ได้พบกับความโหดร้ายและก็ฝันร้ายตลอดมานะครับ แต่เขาก็สามารถเปลี่ยนตัวตนเป็นคนที่ดีกว่าเดิมได้ ส่วนพละกำลังของเขาอาจจะไม่ได้สูสีกับวัยหนุ่มนะครับ แต่ผมคิดว่าการที่เขานั้นสามารถเอาตัวรอดจากการต่อสู้กับเหล่าทวยเทพของนอร์สได้เนี่ยก็ถือว่าเก่งพอสมควรแล้วนั่นเองนะฮะ เนื่องจากว่าไม่ใช่แค่ว่าจะต้องใช้การต่อสู้ที่มีความแข็งแกร่งอย่างเดียว สติปัญญาก็เช่นกันนะครับ รวมไปถึงการรวบรวมพันธมิตรในการต่อสู้กับเหล่าทวยเทพเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สมควรที่ต้องทำเช่นกันนั่นเองนะครับและนี่ก็เป็นในส่วนของช่วงของใครเจ๋งกว่านะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากให้ทำรายการนี้เพิ่มเติมนะครับก็ลองทิ้งคอมเมนต์กันดูแล้วกันนะครับว่าอยากจะให้ผมไปเปรียบเทียบกับตัวไหนครับฝากเพื่อนกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ไปพบกันในวิดีโอตอนหน้าวันนี้ก็ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ